ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน NMAX Aerox Lexi สายซิ่งก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่ชุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดีช่างหนึ่งจัดให้
คันนี้เข้ามานะครับ มีอาการเสียงดังนะ เรามาฟังเสียง ประมาณนี้ รื้อออกมาแล้วครับ คันนี้ครับ ตัวดันโซ่เดิมนะครับ เสียครับ ไม่เด้งนะครับ ก็เสียงนี้มีหลายสาเหตุครับ อย่างแรกก็อย่างที่บอกครับ ต้องเช็คตัวดันโซ่ก่อน ถ้าเร่งแล้วเงียบ ก็สันนิษฐานไว้ว่าตัวดันโซ่เสีย เพราะเวลาเร่งแล้วโซ่มันตึงครับ เสียงจะเงียบลงนะครับ เราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เสียงเงียบเลย ก็เปลี่ยนตัวดันโซ่1ตัวนะครับ หายเลย อันนี้เดี๋ยวเราทำการประกอบชุดสีคืนลูกค้า ครับ เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เงียบส่งงานได้ครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ